สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ เพื่อนๆเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับ เวลาที่เราเอาสมุดหนังสือหรือพวกเอกสารนะครับ ใส่ในถุงผ้าหรือว่าถุงใส่ของแบบยาวอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เอาพวกปากกาเนี่ยใส่ลงไปในถุง แล้วก็ในถุงเนี่ยก็ไม่มีช่องที่จะใส่ปากกาไว้นะครับ บางทีเรารีบๆนะครับ เราต้องการจะหยิบหาปากกาด้ามที่เราต้องการจะใช้งานเนี่ยมันก็หาไม่เจอนะครับ ไม่รู้ว่ามันมาอยู่ตามซอกไหนของด้านล่างนะครับ ก็หงุดหงิดได้เหมือนกัน แล้วเราจะแก้ปัญหายังไงกันดีนะครับ ให้เราสามารถหยิบหาปากกาเนี่ยได้รวดเร็วทันใจ ในคลิปนี้ครับผมก็มีทริคไอเดียในการแก้ปัญหานี้มาให้รับชมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ให้เราลองหาเข็มกลัดแบบนี้มาสักหนึ่งอันนะครับ เอาตัวใหญ่ๆสักหน่อย ต่อไปเราก็จะนำมากัดข้างๆถุง เราก็จะกัดด้านไหนก็ได้นะครับผม เอาที่เราสะดวกเลย ให้เราปลดล็อกของปลายเข็มกลัดออกก่อน ผมก็จะทำการกัดตรงด้านข้างตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็เรียบร้อยครับผม ทีนี้ต่อไปเราก็ไม่ต้องเอาปากกาเนี่ยใส่ลงไปในถุงแล้วนะครับ เราก็จะเอาปากกาเนี่ยมาสอดเหน็บกับเข็มกลัดที่เราได้ทำการกัดไว้ข้างถุงตรงนี้เลย ทีนี้เวลาเรารีบๆนะครับ ต้องการจะหาปากกาด้ามที่เราต้องการจะเอามาเขียนเนี่ย เราก็สามารถหยิบหาได้สะดวกทันใจกันเลยทีเดียว ไม่ต้องควานหาในถุงให้เสียเวลาอีกต่อไปเลย ก็เป็นอีกวิธีนะครับในการแก้ปัญหาที่ง่ายๆเลยนะครับผม ท่านใดที่สนใจเนี่ยก็ลองเอาไปทำใช้งานกันได้ครับ คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอรายละเอียดเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ